แม่น้ำอิระวดีเป็นแม่น้ำที่ไหลจากเหนือจรดใต้ผ่านประเทศพม่า เป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดของประเทศพม่า และก็เป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญที่สุด ชื่ออิระวดีในพม่ามาจากภาษาบาลี ซึ่งเป็นชื่อของช้างเอราวัณซึ่งเป็นพาหนะของพระอินทร์ ช้างมักใช้เป็นสัญลักษณ์สำหรับน้ำ และใช้เป็นชื่อของแม่น้ำอื่นๆในหลายภูมิภาค เช่นแม่น้ำอจิรวดีในอินเดีย แม่น้ำอิระวดีมีต้นกำเนิดจากจุดบรรจบกันของแม่น้ำเมลิคะและแม่น้ำเมคะที่ไหลมาจากธารน้ำแข็งบริเวณเทือกเขาหิมาลัยทางตอนเหนือของปูดาวโอในพม่าตอนบน แม่น้ำค่อนข้างไหลเป็นเส้นตรงและไหลไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ผ่านดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิระวดีและไหลลงสู่ทะเลอันดามัน แม่น้ำอิระวดีมีพื้นที่ลุ่มประมาณ สี่แสนสี่พันสองร้อย ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศพม่า กว่า หก ศตวรรษมีการใช้แม่น้ำสำหรับการค้าขายและการขนส่ง แม่น้ำมีความสำคัญต่อจักรวรรดิอังกฤษ หลังจากที่ได้พม่าเข้ามาอยู่ในอาณานิคมก็มีการพัฒนาเครือข่ายคลองชลประทาน ซึ่งแม่น้ำก็ยังคงมีความสำคัญในปัจจุบัน เนื่องจากเป็นเส้นทางจราจรแล้วก็เป็นเส้นทางของสินค้าส่งออกเป็นจำนวนมาก มีการผลิตข้าวในดินแดนดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำของแม่น้ำอิระวดี รวมทั้งมีการใช้น้ำจากแม่น้ำ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลพม่าได้ลงนามในข้อตกลงกับบริษัทสัญชาติจีนในการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำจำนวน เจ็ด เขื่อน ซึ่งมีกำลังผลิตรวม หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ ในแม่น้ำเมลิคะและแม่น้ำเมคะ รวมถึงเขื่อนมยิโชน ซึ่งเป็นเขื่อนใหญ่ขนาด หกพัน เมกะวัตต์ บริเวณที่บรรจบกันของแม่น้ำทั้งสองแห่ง กำลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากเขื่อนจะส่งไปยังประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่โดยส่วนใหญ่จะส่งไปยังประเทศจีน แล้วก็มีเป้าหมายในการส่งออกพลังงานไปยังประเทศไทย อินเดีย บังคลาเทศ องค์กรด้านสิ่งแวดล้อมได้ยกความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อระบบนิเวศบนความหลากหลายทางชีวภาพของแม่น้ำ สัตว์ที่อาจได้รับผลกระทบได้แก่โลมาอิระวดี และปลาฉลามในแม่น้ำอิระวดี ซึ่งเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ปัจจุบันโครงการเขื่อนมยิโชนถูกระงับไว้ก่อนเนื่องจากมีการประท้วงและผู้ไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมาก